สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ เครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตรนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าลิขสิทธิ์คืออะไร เครื่องหมายการค้าคืออะไร สิทธิบัตรคืออะไร สิทธิบัตรจะมีออกแบ่งออกเป็นสองแบบอีกนะฮะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์กับสิทธิบัตรการออกแบบ สิทธิบัตรการออกแบบจะง่ายกว่ากว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะฮะ จะแบ่งย่อยเข้าไปอีก แล้วที่สำคัญเรื่องยื่นโนติสนะฮะ คือสมัยนี้เขาเล่นกันถึงขนาดยื่นโนติสเลยนะฮะ เพราะว่ากฎหมายอะไรมันทันสมัยมากขึ้นนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ก่อนนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะแน่ แหมของเขามีลิขสิทธิ์นะ นะฮะ เป็น Innovation Man ขนาด YouTube เองยังยังยังติดเหลืองผมเลย นะ <laughs> ประมาณนี้ นะฮะ เป็นที่รู้จักนะฮะ Innovation Man นะฮะ แล้วก็คือลิขสิทธิ์เนี่ยจะเป็นการ ออกแบบตัวการ์ตูน เป็นร้องเพลง เป็นแต่งกลอน เป็นแต่งบทประพันธ์ เป็นภาพวาด เป็นจิตรกรรม เป็นรูปปั้น รูปเหมือน รูปหล่อ รูปพระอะไรต่างๆ คือทั้งหมดเป็นลิขสิทธิ์ จะต้องมีการเสกสรรปั้นแต่งขึ้น แต่เรื่องคำพูดเนี่ย หรือว่าเรื่องคำพูดในบทละครเนี่ย คือคือมันมันไม่ใช่สิ่งที่มัน คือถ้าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ย มันไม่ได้นะฮะ แต่เป็นคำพูดสั้นๆเนี่ยได้นะฮะ ว้าวุ่นเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ เป็นคำตลกสนุกสนานแสลงอะไรพวกนี้ได้นะฮะ มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะฮะ รังสิตมันร้าย <laughs> ไม่ใช่ อันอันนั้นไม่แน่นะ เขาอาจจะร้องจบเพลงก็ได้นะฮะ เขาปล่อยไอ้อะไรเขาเรียก teaser single teaser teaser หรือซิงเกิลนะฮะ อันนี้คือลิขสิทธิ์การ์ตูน นะฮะ คือ เอ ไอ หรือว่าระบบตรวจสอบของ YouTube Facebook เนี่ย เขารู้นะ ว่านี่คือลิขสิทธิ์การ์ตูน นี่ยังไม่เป็นลิขสิทธิ์นะ พอใส่เสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละ โอ้โห กลายเป็นว่า ผมลงไม่ได้นะ <laughs> ลงในช่องปกติไม่ได้นะ ต้องต้องลงในช่องโฆษณานะฮะ เนี่ยลิขสิทธิ์การ์ตูน นะฮะ คือคือใส่ด้านหน้าใส่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ให้ลงนะฮะ คือลิขสิทธิ์นะ เข้าใจคำว่าลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนยื่นโนติส ยื่นอะไรต่างๆ หรือว่าไปลงรีวลงเฟซลงไลน์ ลง TikTok ลง YouTube นะฮะ คือต้องรู้ว่าลิขสิทธิ์ของเขานะ ประมาณนี้ อันนี้เครื่องหมายการค้านะ นี่ เครื่องหมายการค้า ประมาณนี้ มีอายุสิบปี ลิขสิทธิ์มีอายุแปดสิบปี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ตามความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ ลิขสิทธิ์มีอายุแปดสิบปี คือลิขสิทธิ์กับเครื่องหมายการค้าคนละอย่างอีกนะ อ่า เครื่องหมายการค้าก็พวก นี่เมื่อก่อนเขาจะเขียนการเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนนะฮะ นี่ก็เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน เมื่อก่อนเขาจะเขียนติดไว้เลย แต่สมัยนี้มันเทคโนโลยีเข้าถึง <laughs> มันไม่เขียน คือเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันจะต่างกับลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง คือถ้าเป็นโดราเอมอนเนี่ยนะฮะ โดดิเอโดโดโอ้ยพูดนานไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> คือโดราเอมอนเนี่ย เป็นลิขสิทธิ์การ์ตูนโดราเอมอนนะฮะ แต่ว่าหมดอายุ อันนี้ความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านมาคอมเมนต์ใต้คลิป โอ้โห คลิปลอย คลิปดังอีก <laughs> ความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ คือโดราเอมอนเนี่ย เป็นลิขสิทธิ์การ์ตูนมาเนิ่นนานแล้วนะฮะ จนหมดอายุ แปดสิบ ปีมั้งนะฮะ พอหมดอายุเสร็จปุ๊บเขาจดเป็นเครื่องหมายการค้าได้นะฮะ แต่การ์ตูนเขาก็คือคนยุคนั้นก็จำได้ แต่คนยุคใหม่ๆก็ไปเกม อาร์ โอ วี ไปอะไร ไปอะไรนะ วันพีซอะไรพวกพวกคือการ์ตูนมันยุคสมัยมันก็ไปไปอีกยุคยุคหนึ่งอ่ะนะฮะ เกมก็ไปอีกยุคยุคหนึ่งประมาณนั้น สองเรื่องไปแล้วนะ เครื่องหมายการค้า ที่บอกอะไรนะ ปังช้าอะไรเนี่ย เขายื่นโนติสนะฮะ ป้างช้า พูดตรงๆไม่ได้นะ เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน ต้องจำไว้นะฮะ คือเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเนี่ยเขาเอาผิดได้นะฮะ ถ้าไปล้อเลียน ไอ้ลอกเลียนนะ ไม่ใช่ล้อเลียน คือล้อเลียนต้องเป็นอาชีพตลกนะฮะ เป็นโกติอะไรอย่างเงี้ย โกติผีน่ารักอ่ะ คือล้อเลียนเนี่ยได้ เป็นอาชีพตลกไปล้อเลียน ไปล้อเลียนข้าวมันไก่ยี่ห้อดังอะไร ไอ้ข้าว <laughs> ไก่ทอดยี่ห้อดังอะไรอย่างเงี้ย คืออาชีพล้อเลียนอ่ะ มันเป็นอาชีพตลกที่ทำได้ แต่เฉพาะนะ นะฮะ ประมาณนั้น อันนี้ตามความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ ป้างช้าเนี่ย คือเขาจดเครื่องหมายการค้า เขาไปยื่นโนติส ป้างช้านะ ผมไม่ได้พูดเครื่องหมายการค้าที่ตรงเลยเลยนะ ตรงเป๊ะๆไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่นผม นะฮะป้างช้า คือป้างช้าเขาไปยื่น notice คือเขายื่น notice อ่ะ คือถ้าคุณเป็นลิขสิทธิ์การ์ตูนอย่างที่เป็นที่รู้จักอ่ะ ปังย่าอะไรพวกเนี้ย แร็กนาล็อกอะไรอย่างเงี้ย คือคือตัวละครมันดูออกอ่ะ แล้วมีการเกิดการก๊อปปี้เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่ายื่น notice มันจะง่ายกว่าไหม เพราะว่าเครื่องหมายการค้าก็ธรรมดาไป นะฮะ ประมาณนั้นให้ให้ให้เก็บความรู้นะ <laughs> ต่อไปนะฮะ สิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบ นี่สิทธิบัตรการออกแบบ ที่บอก ยื่น notice กันนะฮะ คือสิทธิบัตรการออกแบบ อะไรมีดแทงตาสับปะรด ที่ยื่น notice กัน คือมีดแทงตาสับปะรด สมมติเขาจดสิทธิบัตรการออกแบบ ที่เป็น สี่สิบห้า องศาที่แทงแทงตามันอะสี่สิบห้า อีกคนนึงเขาดิ้นไปเขาจด หกสิบ องศา คือไปจับเขาแล้วเขาไปยื่น notice ไปจับเขาแล้ว เขาทำมีดแหลมเข้าไปอีกเป็น หกสิบ องศา เฉือนตาสับปะรดได้ดีกว่า ตรงนั้นจับเขาไม่ได้นะ อ่า ผ่านนะฮะ สิทธิบัตรการออกแบบผ่านไปแล้วนะ อะไรมีดปอกตาสับปะรดสิทธิบัตรการออกแบบผ่านไปแล้วนะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ นี่ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูรูปเลยดีกว่า จะได้ฟิวฟิว รูปอยู่ไหน นี่ รูปอยู่ประมาณนี้ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ เริ่มเริ่มเริ่มจากตรงนี้นะ คีมตัดลวด เร็วไหม เร็ว สิทธิบัตรการประดิษฐ์ ต่อไป คีมตัวนี้มันแปลกประหลาดตรงที่ว่ามันตัดสายไฟได้ เห็นไหม เนี่ย ก็คือมันประดิษฐ์ขึ้นไปอีก คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์จะต้องมีจุดหมุน มีเทคโนโลยีชั้นสูง อันนี้จดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ได้ไหม ไม่ได้ มันง่ายเกินไปอ่ะ แต่อันนี้กลไกโมเมนตัม แรงดึงแรงบีบ ยากขึ้นไปอีก คีมล็อก แหม มีปลด มีปลดด้วยนะ มีข้อเหวี่ยงข้อสะบัด นะฮะ ข้อเหวี่ยงข้อสะบัด พอล็อกไปเสร็จปุ๊บก็ข้อเหวี่ยงข้อสะบัดทำงานปั๊บ ดีดล็อก มา อันนี้สิทธิบัตรการประดิษฐ์นะ อะไรยี่ห้อจับมืออะ เซ็กแฮนเหรอ อะไรนะ ประมาณนั้น คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์ คุมไปเรื่องกลไกเลย คุมไปเรื่องอ่าอะไรอะ ไฮบริด คุมไปเรื่องอ่าเทคโนโลยีนะฮะ เทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะ คอมพิวเตอร์ใหม่ๆ วิธีคำนวณประมวลผล ควอนตัมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ ที่มันใหม่ขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ คือให้เข้าใจก่อน เพราะว่าโลกยุคใหม่เนี่ยเขายื่น notice กันนะ เขาเล่นกันแบบใช้ทนายไปยื่น notice แล้วแบบ มีผลเสียต่อร้านค้าต่อผู้ประกอบการขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี รายย่อยนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ